เป็นเข็มยาว สาม เมตร มันมีความแข็งแรง หนึ่งเข็มใช้เวลาประมาณ สามสิบสาม นาทีเท่านั้นเองนะครับ รวดเร็วมากจริงๆ สวัสดีครับ ผมภานุเดช วัฒนสุชาติครับ วันนี้ดุ๊กไม่ได้มาปรับให้ครับ แต่ว่าจะมาแนะนำนวัตกรรมใหม่ที่ผมไว้วางใจให้เขามาปรับให้ดุ๊ก เราไปดูกันเลยดีกว่า มาตามมาครับ ผมจะพามาอัปเดตสวน Australian Cottage ของผมนั่นเอง เข้ามาข้างในกันเลยมา อยู่ทางด้านนู้นครับ ตอนนี้ทีมงานเข็มเหล็กเริ่มลงมือแล้วนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นเข็มยาว สาม เมตร สังเกตดูสิครับ ถือว่าเสียงเนี่ยเงียบมากแล้วก็ปลอดภัยมากเลย ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยไม่มีแรงสะเทือนอะไรเลยนะครับ แต่ว่าสวนของผมเนี่ยมันไม่สามารถเอาไอ้หกล้อนี่เข้ามาได้ ก็จะมีการติดตั้งอีกรูปแบบหนึ่งครับ ซึ่งใช้เป็นไฟฟ้าแล้วก็แรงงานของทีมงานนั่นเอง ซึ่งแข็งแรงไม่แพ้กันเลย และที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยนะครับ เป็นเข็มเหล็กขนาดเล็กครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขามีหลากหลายขนาดจริงๆนะ เข็มเล็กเนี่ยจริงๆก็เอาไว้สำหรับงานเล็กๆ พวกเสาไฟหรือว่ารั้วที่ว่าไม่ต้องรับน้ำหนักมาก การทำงานของเขาเนี่ยนะครับ มันก็เหมือนกับการหมุนน็อตเกลียวลงเจาะไปในดินน่ะ หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันจะแข็งแรงยังไง ก็คือขณะที่มันเจาะลงไปในชั้นดินเนี่ยนะครับ ดินก็จะค่อยๆรัดตัวเข้ามาตามเกลียวแบบนี้เลย หมุนรัดขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาจนแน่น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความแข็งแรง ส่วนเรื่องความแข็งแรงที่จะเหมาะสมแต่ละพื้นที่เนี่ยทีมงานจะต้องส่งทีมมา survey มาสำรวจก่อน แล้วก็คำนวณออกมาให้เรา แต่จะบอกว่าบางทีนะครับ เข็มที่มันยาวๆ สามสิบ กว่าเมตรสำหรับบ้านแบบ สี่ ชั้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันเจาะทะลุถึงดินดานเลย นั่นหมายความว่ายิ่งทำให้เรามั่นใจยิ่งขึ้นครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่ง เข็ม เมื่อกี้นี้จับเวลาเอาไว้ หนึ่ง เข็มใช้เวลาประมาณ สามสิบสาม นาทีเท่านั้นเองนะครับ รวดเร็วมากจริงๆ สิ่งแรกเลยที่ผมมองแล้วผมรู้สึกประทับใจ น่าจะเป็นเรื่องของความเป็นมืออาชีพนะครับ มีทีมงาน มีความพร้อม มียูนิฟอร์มอย่างดี แล้วก็มีการป้องกันรักษาความปลอดภัยที่สำคัญก็คือทีมงานเนี่ยสามารถมา co งานกับทีมช่างของผมได้อย่างลงตัว แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความรู้กัน ทำให้ผมมั่นใจเลยนะครับว่างานของผมนั้นจะออกมา perfect มากๆครับ สรุปวันนี้เนี่ยนะครับงานเสร็จเรียบร้อยอย่างดีเลย ผมใช้ไปทั้งหมดเนี่ยเข็มที่ลึก สาม เมตรไป สามสิบสอง ต้น และจะบอกว่างานเรียบร้อยมาก เงียบกริบอย่างที่บอกเลยครับ แล้วก็สบายใจเพราะว่าไม่ได้เอฟเฟกต์กับต้นไม้หรือว่ารั้วหรืออะไรที่อยู่ใกล้เคียง อันนั้นแหละครับคือจุดเด่นที่ทำให้ผมรู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ผมประทับใจ เพราะว่า หายห่วงในทุกเรื่องเลย ถ้าถามว่าจะแนะนำใครไหมเนี่ยผมพร้อมที่จะแนะนำเลยนะ โดยเฉพาะใครก็ตามที่มีพื้นที่น้อยๆ และอยากจะขยับขยายแล้วกลัวว่ามันจะมาเอฟเฟกต์กับตัวอาคาร ตัวรั้วหรือว่าไปรบกวนเพื่อนบ้าน เงียบกริบ สะดวก สะอาด ปลอดภัยนะครับ อันนี้ผมว่าเป็นคุณสมบัติที่ดีเลย และไม่ใช่เฉพาะพื้นที่เล็กๆนะ ใครอยากจะสร้างบ้านนะครับ จะ สอง ชั้น สาม ชั้น หรือว่า สี่ ชั้น เขามีเข็มเหล็กที่มีความยาวถึง สามสิบสี่ เมตรด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจและสบายใจได้เลยนะครับ ผมบอกเลยครับว่าปัญหาต่างๆที่คาใจผมเนี่ยหมดไปเลย เมื่อผมใช้เข็มเหล็ก เข็มเหล็กนะครับ เรื่องฐานราก เขาช่วยเราได้จริงๆครับ